รู้จัก growth hormone กันไหมครับ growth hormone เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรามีการเติบโตนะครับสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้มวลกระดูกของเรามันเริ่มหนาแน่นมากขึ้น น้องๆที่เป็นเด็กก็ควรต้องมี growth hormone เยอะเพื่อให้ร่างกายเขาเนี่ย สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็มีผลต่อการเจริญเติบโตเขาเลยบอกว่าเด็กที่นอนดึกทำให้เด็กเขาไม่โต เนื่องจากว่าช่วงเวลาที่ growth hormone เขาหลั่งออกมานะครับเป็นช่วง golden period เนี่ยก็คือช่วงเวลา4ทุ่มถึงตี 2นั่นเองจากรูปกราฟที่เราเห็นนะครับแล้วมันจะ peak มากที่สุดเลยนะครับตอนที่เราหลับสนิทในตอน5ทุ่มแล้วมันก็จะมามีการ rebound เขาเรียกว่าโยโย่เข้ามานิดนึงช่วงประมาณตี 2ถึงตี 3การนอนหลับที่ดีนะคุณภาพก็ควรต้องนอนตั้งแต่ช่วง3ทุ่มนะครับถึงช่วงประมาณตี 3นั่นเองนะครับต้องเป็นช่วงที่เราเริ่มหลับสนิทนะ แต่ไม่ใช่ว่า3ทุ่มเข้านอนปิดไฟก็จริงแต่กว่าจะนอนหลับได้จริงๆเป็นเที่ยงคืนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนั่นหมายถึงว่าจะต้องนอนหลับได้สนิทนะครับในช่วงเวลา4ทุ่มถึงตี 2หรือตี 3นั่นเอง เราต้องการจะขอเพิ่ม growth hormone ได้เองนะครับเมื่อเราพลาดเวลาช่วง golden period นั้นไปนะครับก็เป็น tactic เล็กๆน้อยๆหลับในช่วงกลางวันได้ครับเป็นการ napping นะครับ napping คืออะไรก็คือหลับประมาณสัก 10-15 นาทีเรียกว่างีบหลับนั่นเองนะครับช่วงนี้ทำให้ฮอร์โมน growth ของเราเนี่ยหรือว่า growth hormone ของเราเนี่ยหลั่งออกมาได้ในช่วงเวลาดังกล่าวแต่ก็ไม่สามารถชดเชยได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นการหลับในเวลาช่วงดังกล่าว4ทุ่มถึงตี 3เนี่ยก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่ golden period อยู่ดีในการรับ growth hormone เต็มๆ มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ หลั่ง growth hormone นะครับถ้าเกิดเรากินแบบอดๆอยากๆนะครับ จริงหรือเปล่านะครับมาดูกันตามรูปแรกนะครับ normal day of eating นะครับเป็นการกินแบบปกติ พอเรากินแบบปกตินะครับ growth hormone ก็จะหลั่งในเวลาช่วงเวลาปกติคือ4ทุ่มถึงตี 2นั่นเอง แต่นะครับถ้าเกิดสมมติ full day fasting นะครับก็คือการที่ ไม่กินเลยนะครับในวันนั้นๆเขาบอกว่า growth hormone หลั่งออกมานะครับในช่วงกลางวันด้วยนะครับช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับแล้วก็มาหลั่งอีกทีตอนประมาณ2ทุ่มถึงช่วง3ทุ่ม แล้วก็หลั่งอีกรอบนึงนะครับในช่วง4ทุ่มถึงตี 2แล้วก็มาหลั่งอีกทีช่วงประมาณ8โมงเช้าถึง10โมงแสดงว่าการที่เราอดมื้อกินมื้ออดข้าวกินข้าวหรืออดวันกินวันมันสามารถทำให้เรา เพิ่ม growth hormone ได้นั่นเองนะครับการที่มี growth hormone เยอะมันเป็นยังไงติดตามคลิปต่อไปนะครับ